จากร้านเขมราฐสังฆภัณฑ์ครับผม ชุดต้นปราสาทผึ้งนะครับ ชุดขนาดสองชั้นนะครับ เครื่องชุดเต็มนะครับ มีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะครับ จัดแบบประเพณีเก่านะครับ โบราณนะครับ แล้วก็สมัยใหม่นะครับ สะดวกสบายนะครับ ครบเซตนะครับ ทางร้านจำหน่ายชุดต้นปราสาทผึ้งนะครับ ครบเซตนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปจัดหาอะไรเพิ่มเติมนะครับ รวมไปถึงเครื่องกองบุญกองบวชนะครับ งานพิธีต่างๆนะครับ เครื่องใช้ในงานพิธีต่างๆ งานขาวดำอวมงคล งานมงคลนะครับผม ของชำร่วยด้ายสายสิญจน์ครบวงจร อันนี้จัดส่งลูกค้านะครับ ในตัวอำเภอเขมราฐนะครับ อันนี้บริการหีบศพ เราบริการครบนะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ที่ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สี่ สอง สอง แปด ศูนย์ นะครับ เป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้งไลน์นะครับ อ่า จัดส่งทั่วประเทศด้วยนะครับ อ่าฮะ โอเค ยังไงลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง สี่ สอง สอง แปด ศูนย์ นะครับ อันนี้เราจัดส่งนะครับ ลูกค้ายังไม่มีปัจจัยก็สามารถสอบถามทางร้านได้นะครับ ขอบคุณครับ